แม่ แป้งมาแล้ว
นี่คือบ้านของฉันที่จังหวัดเชียงราย ฉันเกิดและเติบโตที่นี่
แม่เป็นไงบ้างคะ
โดยอยู่กับแม่สองคน
ไม่เห็นต้องซื้อมาเลยลูก ของเก่าแม่ยังมีตั้งเยอะแยะ
แม่ไปอาบน้ำเถอะเดี๋ยวแป้งล้างเองมา
จนวันหนึ่ง
แม่ ทำไมลงมานั่งแบบนี้ล่ะ
แม่ไม่เป็นอะไรหรอก แม่ก็นั่งอาบน้ำแบบนี้ทุกวันแหละ ยืนนานๆแล้วปวดขา มาก็ดีละถูหลังให้แม่หน่อยสิลูก นั่นแหละนั่นแหละลูกแม่เอื้อมไม่ถึงนะลูก
ฉันได้รู้ว่าตลอดเวลาที่ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่
เป็นอะไรล่ะลูก
แม่ต้องอยู่อย่างลำบากแค่ไหน ถ้าการรักกันคือการดูแลกัน ฉันคงทำได้ไม่ดี
แม่ไม่ได้เป็นอะไรลูก
เป็นไงแม่ชอบไหม
โอ้ยชอบสิลูก
ขอบคุณกรุงศรี First Choice ที่ช่วยให้ฉันดูแลแม่ได้ดีขึ้น